ชับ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  คำถามที่เด็กๆอยากรู้เกี่ยวกับพระเจ้าข้อที่ 6 ถ้าพระเจ้าทรงสร้างแมงมุม แล้วทำไมมนุษย์จึงทำลายมัน ผู้ชอบธรรมย่อมเอาใจใส่ดูแลสัตว์เลี้ยงของตน แต่คนชั่วร้ายมักมีใจโหดเหี้ยม พระเจ้าทรงสร้างแมงมุม เช่นเดียวกับที่ทรงสร้างสัตว์อื่นๆ ความเป็นมนุษย์และสัตว์มีความแตกต่างกันอย่างมาก มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า และเพื่อให้ดูแลเอาใจใส่สิ่งสร้าง รวมทั้งสัตว์ และพืช พระเจ้าทรงให้มนุษย์ดูแลรับผิดชอบสิ่งสร้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถทำร้ายหรือฆ่ามันเพื่อความสนุก หรือทำลายโลกตามใจชอบของเรา เราสามารถฆ่าสัตว์ และพืชเพื่อนำมาเป็นอาหาร และเพื่อควบคุมจำนวนของมัน เราสามารถขจัดหรือฆ่าแมงมุม แมลงต่างๆ เพื่อไม่ให้มันทำร้ายหรือสร้างความยุ่งยากกวนใจให้กับชีวิตของเรา แต่เราควรมีความเมตตาต่อสัตว์เท่าที่จะสามารถกระทำได้ และเอาใจใส่ดูแลโลกอย่างดี